ดู kickflip โอ้
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับจะเอ่อมีการแจก จริงๆก็ไม่เรียกว่าแจกนะเรียกว่าแลกนะครับที่สนามกีฬาสุพรรณบุรีเนื่องจากว่าเป็นปีใหม่นะน่าเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับคลิปหน้าก็น่าจะเป็นปีใหม่เอาละครับก็เดี๋ยวมาดูของรางวัลวันนี้มีอะไรบ้างซึ่งมีเยอะมากในเอ่อน่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่เคยแจกมาแล้วนะครับแผ่น นี่นะครับแผ่นมีสี่แผ่น นะครับแล้วก็ grip tape อีกเอ่อรู้สึกจะห้าแผ่นหรือเปล่า grip tape อีกนะครับ เทปนะครับ red yellow ก็มีอยู่ทั้งหมดเก้า เก้าอย่างนั่นเองนะครับก็จะแจกเป็นเก้าคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องดู หน้างานนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่านะตอนนี้ยังไม่มีใครมา เล่นสเก็ตบอร์ดเลยว่ามีอยู่น่าจะมีอยู่ข้างในประมาณคนหนึ่งคนหนึ่งนะ ก็ใครทำใครวันถ้าใครมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีไปแล้วกันก็ แต่ว่าผมจะไม่ถึงกับแบบว่าไปไล่แจกแบบนี้นะก็อาจจะคิดว่าน่าจะให้เขาแบบทำท่า ให้ดูหรือไม่ก็ช่วยอะไรผมสักอย่างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับของรางวัลแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นก่อนแล้วกันนะโอ้ยโดดครับโดดครับ <coughs> ณตอนนี้คือเวลาบ่ายสามนะครับ คนไม่มีเลยนะมีอยู่คนเดียวคือฝั่งนู้นนะครับเล่นแรมอยู่ ตอนนี้ที่คนมันน้อย ก็เพราะว่าเกิดจากโรคโควิดนั่นเองนะครับคนก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยและอีกอย่างนะครับสนามเนี่ยก็เพิ่งทำด้วยนะครับอันนี้นี่เห็นปะ อันนี้คือทำเห็นไหม ทำใหม่หมดแล้วนะครับ ไอ้ที่เป็นเรียบๆนะครับทำใหม่หมดแล้วนะครับ ทำใหม่ทาสีใหม่ เรียบหมดแล้วนะครับไม่มีการผุผุพังละปกติมันจะผุใช่ไหม และส่วนนี้ก็คือยังทำไม่เสร็จนะ คนก็เลย มาน้อยหน่อยบางทีของรางวัล อาจจะแจกไม่หมดก็เป็นได้นะ <laughs> ก็คอยมาลุ้นกันแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็ เล่นไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับรอผู้โชคดีมาดูว่าจะเป็นใครกันบ้างแล้วก็ได้อะไรกันนะ
Christmas. We wish you a Merry Christmas. We Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
โอเคก็ตอนนี้ก็มีอยู่แล้วหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้แจกนะ เดี๋ยวไปแจกก่อนเลยดีกว่าคนแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวไป ลองให้เขา kickflip น่าจะได้อยู่น้องคนนี้น่าจะ kickflip ได้อยู่นะ เรือกำลังซ้อมอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสุภาพร อริยพัฒน์ครับชื่อเล่นชื่ออันดาครับ วันนี้จะมาเล่นท่า kickflip ครับ
โอเค <laughs> มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น เออก็ต้นได้ก็อาจจะได้ ให้สามครั้งให้สามครั้ง โอ้โห สุดยอดสุดยอดแบบ เขียนเล่นมากี่ปีแล้วบอกบอกผู้ชมหน่อย
สามเดือนครับ
สามเดือนสามเดือนแล้ว kickflip kickflip โอเคเดี๋ยวน้องอันดาอันดา ตามพี่มาแป๊บหนึ่ง โอเคสามเดือนได้ kickflip นะครับ ไม่น่าเชื่อผมนี่เป็นปี ก็จะได้ kickflip นะครับ เลือกไปแผ่นหนึ่ง
กระดาษทรายด้วยป่ะพี่
ฮะ
กระดาษทรายด้วยป่ะพี่
เอาวะล่ะอยากได้ปะอ่าเลือกไปแผ่นหนึ่งก็ได้ทราย <laughs> สำหรับคนแรกนะโอเคให้ เลือกแล้วเรามันมีหลายลายนะ grip tape อะ สำหรับคนแรกก็ให้บอร์ดกับ grip tape เลยแล้วกันนะส่วนคนเอาไปก็ คนละอย่างพอ <laughs> ไป เอาเลือกเอาโอเค ไหนโชว์โชว์ให้คนดูหน่อยดีได้อะไรไป ได้กิฟซี่นะกิฟซี่หมีกับ กับยิ้มแย้มนะครับผมโอเคขอบครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อนะ โอเค ก็ สำหรับผู้อาอาจจะโชคดีคนที่สองนะเดี๋ยว แข่ง เอส เค น้องโอมนั่นเองครับเดี๋ยวแข่ง เอส เค ครับผมสามตัวพอ ถ้าชนะผมเอาไปเลย แผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งเลยเดี๋ยวไปเลือกหลังรถอยู่หลังรถแผ่นอะ โอเคป่ะ
ไม้หน้าสามไม่เอานะ
<laughs> สามตัวเดี๋ยวต่อให้ให้โอมก่อน
โอ้โหโคตรยากอ่ะดูต่อโคตรเจ็บโคตรยากอ่ะ
ต่อให้โอม
ไม่มาเล่นแล้ว
สามตัวสามตัว
มาเลยมาเลย
ตัวแรกก็ยังไป ต่อทำไมเนี่ย ตัวแรกก็ไป อุ้ย ตัวแรกก็โดนเลย ดูดิดูดิดูเขาดิเขาแกล้งเราไปเนี่ย โดนนวดแล้ว
สามก้อนติดเลยเหรอ
อย่าพลาดนะ
โอ้
ไม่มือบอกว่า ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยสอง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  แล้วสุดท้ายก็พอ
ห้าตัวเหรอ
สามตัว
โอเคโอเคโอเค เอาแน่เลย เอาอะไรเนี่ย
รีบไปไหนรีบไปไหนอะใจเย็นใจเย็น
ปิดเลย ไม่ตามเกมมาห้าตัว
ยังเดี๋ยวเขาเหนื่อย ไอ้ดีไอ้ดี
เอาจริงเลยเนี่ย
ไอ้ดีไอ้ดี
ตั้งแต่เขาอยากแจกว่ะตั้งแต่เขาอยากแจกว่ะ โดนโดนแน่บอกเลยโดนแน่ เอ้ยเอาใหม่พี่แจ๊แจ๊
อะไรวะ ดีนะแจ๊ะ
อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย ตั้งตีก่อน
ไปโอไปหลังรถ
แพ้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่ดีเฉยเล่นเล่นเฉย
อ๋อ
วันนี้ปีใหม่ไงปีใหม่
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เมื่อกี้ถามจริง
อุ้ย
จริงนี่อ่อนอ่อนให้ปะ
ไม่อ่อนเจ็บบาดเจ็บอยู่เมื่อวานรถแอร์เมื่อวานรถตัวแอร์มา
อ๋อบาดเจ็บอ๋อบาดเจ็บถ้าไม่บาดเจ็บนะผมตายตั้งแต่แรกแล้ว เลือก
ตายแล้วเตะป๋อไม่ติดเลย
อย่างหนึ่ง อย่างเดียว
โอเคดังเดียวใช่ปะ
เออ
ลงพวงมาลัยก่อนเลยนะ
<laughs> อะไรอย่างนี้ ครับ
นี่ไงพี่ใกล้ๆดิ
อะไรนะ
เฮ้ยใกล้ๆมือ
อย่างเดียวโอม
จริงฮะ อย่างเดียวเอาแผ่นก็ได้ไม่เอากิฟ
อย่างเดียวโอเค
เฮ้ย ขอบคุณสปอนเซอร์ครับขอบคุณครับถึงจะแพ้แต่ก็รอบหน้าเดี๋ยวเจอกัน
สปอนเซอร์ รอบหน้าเจอกัน
รอหายเจ็บก่อน
โอเค
ตอนมีสามตัวเจ็บอยู่
สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่
ขอบคุณครับ Happy New Year ครับ
แฟงน้องแฟง
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับน้องแฟงน้องแฟง
ตัวเดียวพอเหนื่อยแข่งเอเจ
น้องแฟงนี่อนาคตอนาคตอนาคตโปรนะฮะ
อย่าครับผม
เจอกี้อะ
เฮ้ยเชีย
ถ่ายท่ายากเลย โอ้โห เอาแก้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  จบทุกคนครับจบแล้วครับ
แผ่น
เอาแผ่นดิพี่โอ้โห
เฮ้ยแผ่นแผ่นมีข้างล่างแผ่นมีข้างล่าง
ขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีปีใหม่ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ไปแล้ว
ครับเฮ้ย
อันนี้น่าจะแพงอยู่
ไกลหมดแล้วครับไกลหมดแล้ว น้องโอก้า ถ่ายลงมาให้ให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะให้รางวัล เอาเปล่า กิบเทปไง Arrow Red Arrow เอาเปล่า เอาเปล่า เออถ่ายลงไปแล้วถึงกระติกน้ำเลยอ่ะ ไอ้ยา <laughs> โอก้านะครับน้องโอก้า โอเค อ้าวนี่ของขวัญปีใหม่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
My God
ไม่กอดด้วยอ่ะเอาแถม
อะไรอ่ะ
อ่ะแถม
โอ้ เป็นกระบอด
อ่าครับ
เฮ้ยอยากเล่นว่ะ
เฮ้ยอยากเล่นว่ะ kickflip หน่อย อุ้ย สุดยอด ให้ลงแล้วอ่ะ
นี่นี่ต้องขอที่เตะฮิวฟิปลงให้เลย
เทป
ขอบคุณครับ
ของขวัญปีใหม่ครับผม
เอ้า
ขอบคุณครับพี่
ไม่เตะหรอครับ
kickflip ดู kickflip
ดูคิกฟลิป
เพิร์ชายด้วย
<laughs> เพื่อตายด้วย
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here.
มาแล้ว โอ้
โอเค ก็เหลือ เหลือแผ่นหนึ่งนะครับ คือไม่รู้จะให้ใครนะ จริงๆแล้วผมก็ เอ่อ เลือกให้เหมือนกันนะ ผมก็จะดู ที่มาก่อนนะ คือผมจะดูว่าเฮ้ย คนที่เล่นเนี่ยเขามีแผ่นใหม่หรือเปล่า หรือแผ่นเก่าอะไรอย่างงี้นะ ถ้าแผ่นเก่า เออ ผมก็จะให้แผ่นไปนะครับ ถ้า grip tape grip tape เก่า ผมก็จะให้ grip tape ไป เออ อันนี้ผมเลือก เลือกให้นะ ส่วนอันนี้นะ ก็เอางี้แล้วกัน เหลือแผ่นหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไปเซลล์ ในร้าน yim skate บอร์ด ถ้าใคร ทักไปก่อนก็ได้ไปเลย เดี๋ยวผมขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย จาก หนึ่งพัน จะเหลือ ห้าร้อย โอเค ใครทักไปคนแรกแล้วก็โอนคนแรกก็ได้ไปเลยที่เพจยิ้มแล้วกันนะครับ ทักไปนะ ผมจะไม่โพสต์อะไรนะครับ ก็คือใครที่ดูวิดีโอนี้ก็มีสิทธิ์เท่านั้นเอง ใครคนแรกก็ได้เลย โอเค จบแค่นั้นนะครับ โอเค ก็คิดว่าคนที่ได้ของก็น่าจะมีความสุขกันไปนะครับ เพราะว่าเป็นผมผมก็อยากได้นะ เออ ของรางวัลปีใหม่ แล้วปีนี้ก็ น่าจะแจกเยอะที่สุดเท่าที่แจก แจกมาแล้วนะ ก็นั่นแหละเป็นของขวัญปีใหม่ให้ ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ ส่วนผู้ติดตามก็ไม่ได้แจกนะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อในร้านยิ้มนะครับ ตอนนี้มีลดให้ ซึ่งราคาที่ลดให้คือแบบลด ลดเยอะๆมากๆนะครับ แถมส่งฟรีอีกเข้าไปดูได้เลยนะครับ แผ่นเนี้ยก็ ก็มีลดเหมือนกันนะครับ พร้อม grip tape เออ ก็ให้ได้แบบทุกคน จะได้แบบประหยัดเงินในการซื้อนะครับ ปีใหม่นี้ก็เป็นของรางวัลแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอทีเดียวปีใหม่ปีหน้าเลย นะครับผม เดี๋ยวทีนี้น่าจะฝึกแบบหนักๆแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะเกิดโควิดปิดสนามก็ค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะ แจกกันกระหน่ำขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับ กับปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็ ก็อยู่แต่บ้าน <laughs> อย่าออกไปกับ ไปไหน กับคนเยอะๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็โรคโควิดก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ยังระบาดอยู่ สำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรละ เออ <laughs> ก็สนุกดีสำหรับวันนี้นะครับ ได้ เอส เค กับน้องๆ สนุกขำๆนะ ไม่ได้แบบ <laughs> จะจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับผม อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ใช้ซะ บายบาย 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 เอาบายบายดิ
ไป
บาย
เจอกันคลิปหน้านะ
เจอกันคลิปหน้า ปีอะไร ปี ปี ปีหน้าปีอะไร
ปีหน้า
สองพัน
สองพันตอนนี้สองตอนนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดปีหน้า
แต่ตอนนี้ปี ปีน่าจะเป็น สองพัน ยี่สิบสอง
โอ้ โอเค ออกมันยี่สิบสองเจอกัน
เจอกัน บาย
บาย